ตอนนี้เราก็กำลังจะมากินอาหารเช้าของโรงแรมนะ ครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่โลตัสจังหวัดชุมพรแล้ว ออกจากกรุงเทพประมาณบ่ายโมงแล้วก็มาถึงตอนนี้ประมาณเกือบทุ่มและประมาณหกโมงกว่า เราก็มาแวะโลตัสกันก่อน เพราะว่าต้องรอขึ้นเรือตอนประมาณสามทุ่มเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าท่าเรือเกาะเต่าเนี่ยเป็นยังไง แต่ตอนนี้ขอแวะกินข้าวซื้อของใช้ก่อนเนาะบ๊ายบาย ซึ่งบรรยากาศบนเรือก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเรือขนของใช่ป่ะ แต่ว่าแบบมีมีที่นอนด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่นอนว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกคนตอนนี้ก็ล้างหน้าเสร็จแล้วเนาะแล้วก็แบบมาอยู่ที่เตียงของตัวเองนี่
Two thousand years later.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วิวพ้อยรีสอร์ทแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแบบแปดเก้าโมงแล้วกำลังจะเดินเดินเล่นในรีสอร์ท เดี๋ยวจะพาไปดูจุดชมวิวว่าจะเป็นยังไง นี่อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบจุดชมวิว อือหือ มีสารด้วย เป็นอะไรนะตรงนี้
เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรทุกคนแบบฝรั่งมาถ่ายรูปเยอะมาก
อุ้ยสวยมากเลยอะ
แล้วก็ตรงนั้นจะเป็น sea view ใช่ไหมฝั่งตรงนู้นจะฝั่งเลยตรงนั้นจะเป็น
ทุกคนใครมาหน้านี้คือน้ำใสมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะมากินอาหารเช้าของโรงแรมนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าแต่ละอย่างเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โยเกิร์ตมะม่วง
อันนี้ก็คือเอ่อ English breakfast นะทุกคน
ไม่ข้าวโยเกิร์ต
ก็จะมีประมาณนี้
เฮ้ยมีน้ำส้มมีน้ำส้มตักด้วยเหรอนี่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 
นี่มีแบบ
มาดีนะ กูดังเลย
ดูสิ อันนี้เป็น โจ๊กหรือข้าวต้มอะ
เป็นโจ๊กข้าวต้มถ้าสมมติว่ากินนี้หมดอ่ะอยากจะสั่งอีกก็สั่งได้นะ
ข้าวต้ม หาเป็นบุฟเฟ่ต์
ใช่ แล้วก็มีโยเกิร์ตมีพวกอะไรที่ตู้
มีโยเกิร์ตด้วย คือตรงนั้นก็จะเป็นแบบ โซนหยิบของได้เพิ่มเติม นี่อันนี้เป็นแบบแพนเค้ก น่าทานมาก ก็คือ จะถ่าย vlog ใช่ป่ะ ถ่ายแบบเออรีวิวห้องแล้วก็แบบ ลืมคีย์การ์ดไว้ในห้องเข้าไม่ได้
โหยหาความรักความเม
อันนี้ก็คือในห้องของเรา อันนี้ก็คือ beachfront นะครับ ก็จะประมาณนี้ มี เหมือนเป็นโซนห้องรับแขกก่อนเลย ก็จะมี ของใช้ต่างๆ ในตู้เสื้อผ้าก็จะมีแบบ ชุด คลุมให้ รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโซฟา มีของ นี่ นี่ มีตู้เย็น โซฟา มีทีวีใดๆ ห้องกว้างมากทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่นอนกัน นี่ ก็คือหันหน้าออกทะเลเลยทุกคน มีที่นั่งพักตรงนี้ เป็นไงบ้างคุณมิว แล้วเราจะพาไปดูข้างนอกกันนะทุกคน ว้าว เปิดออกมาก็คือแบบ เฮ้ย เป็นทะเลเลย ที่
Two thousand years later.
เป็นกิจกรรมยามบ่ายเนาะหลังจากเราที่เราเข้าที่พักแล้ว แล้วเราก็จะไปไปพายเรือคายักเล่นกัน แต่ว่าตอนเนี้ย ออกไม่ได้
ออกมาจากตรงนั้นกันก่อนเร็ว
ดีดีอ่ะ feel ดีมากทุกคน นี่ เฮ้ยมิวพายเป็นอ่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศวิวพอยต์ของเรา น้ำใสมากดูสิ โอ้ นี่จะให้ดูน้ำ โอ้ น้ำใสมาก เห็นแบบ feel ปลาดาวเลยอ่ะ
แต่น้ำเต็มกางเกง
ตอนนี้เราก็พายมา จากตรงนู้นตรงไหนวะ ตรงนั้น ตรงไหน ตรงไหน ตรงนั้น ตรงนั้น นี่เราพายมาจาก วิวพอยต์ฝั่งนู้น แล้วเราก็จะไป ข้างหน้านู้นเป็นเหมือนแบบ เป็นชายหาดนี่ แต่เรากำลังจะไปตรงนั้น ว้าว คือจะบอกว่ามาช่วงเนี้ยหลังโควิดอ่ะ เงียบเหงามาก คือชายหาดไม่มีคนเลยอ่ะ คือปกติอ่ะ ก่อนหน้านี้มันมีคนปะ
มีเยอะมาก
คือมันเยอะมาก
Two thousand years later.
หลังจากที่เราเล่นน้ำไปเมื่อวานเนาะ ไม่ใช่เล่นน้ำสิ ไปพายเรือ ก็เหนื่อยมาก ก็กินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บก็สลบสลายเลย แล้วตอนนี้เราก็ตื่นเช้าไปกินข้าวเช้าก็กำลังจะออกไปเที่ยวกัน เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปไหนเนาะ
ยังบังกะโล
แล้วหลังจากที่เราออกมาจากที่พักใช่ไหมเราก็มาอยู่กันที่บ้านทะเลเนาะตอนนี้ก็จะแบบเป็นเกือบเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราจะมากินข้าวเที่ยงกันเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง คนตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเพื่อที่จะออกไปรับประทานอาหารเย็นเนาะโดยการ แว้นรถมอเตอร์ไซค์ไปเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าอาหารเย็นที่เราจะไปทานเนี่ยเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Whitening ซึ่งเราขับมอเตอร์ไซค์มา คือร้านจะเป็น feel แบบขาวๆริม
สีขาวหมดเลย
ริมทะเลอะไรอย่างงี้ ตอนนี้แดด
ดีไม่ไหว
เป็นร้านที่แบบ ริมชายหาดเลยนี่ แต่ตอนนี้คือร้อนมาก ร้อนแบบมากๆๆๆๆ
ร้านดีมาก มีดนตรีสดด้วยนะ
อ่ามีดนตรีสดด้วย
ใช่ แล้วก็มีบาร์บีคิว
แต่ตอนเนี้ย
สามารถไปเลือกแบบซีฟู้ดตรงข้างหลังเราได้ หรือเราจะสั่งเป็นเมนูอื่นก็ได้
คือ น้ำใสมากๆ แบบคือเดินเล่นดีเลยอะทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่สองเนาะที่เราตะลุยเกาะเต่ากัน ถือว่าแบบประทับใจมากที่ได้มาเกาะเต่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยเออพรุ่งนี้เราจะไปดำน้ำกันแล้วเดี๋ยว จะพาไปดูอีกว่าเออบรรยากาศใต้ทะเลใต้น้ำของเกาะเต่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่ตอนนี้แบตจะหมดแล้วเดี๋ยวขอตัวไปรับประทานอาหารเย็นก่อนเนาะแล้วเจอกันครับบ๊ายบายคืออาหารที่เราสั่งมาเนาะจะบอกว่าอันนี้อร่อยชอบ เป็นโอริโอเอ่อมิลเชค อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยนี่ราคาเท่าไหร่นะพี่มุก
เท่าไหร่วะสองร้อยกว่าบาทมั้ง
สองร้อยกว่าบาทแล้วก็อันนี้สปาเกตตีซึ่งมิวได้รับประทานไปแล้วเรียบร้อย จะบอกว่าบรรยากาศที่ร้านคือ feel แบบดีมาก มีดนตรีสดด้วยแบบ feel อินดี้อินดี้หน่อยๆเนาะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้
Two thousand years later.
ตอนนี้เรามาดำน้ำกันที่แบบรอบเกาะเต่านะแบบน้ำแรงมาก เดี๋ยวจะให้ดูภาพบรรยากาศว่าแบบดำน้ำเป็นยังไงบ้าง ไปก่อน
โอ้ยเขาเปียงโคตรเร็ว
Two thousand years later.
ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชุมพรแล้วเนาะหลังจากที่เราเที่ยวเกาะเต่ากันอย่างแบบสนุกจนแบบแทบจะไม่มีเวลาอัดคลิปเลยก็เก็บภาพได้เท่าที่เก็บมาฝากทุกคนเนาะก่อนอื่นทริปเนี้ยต้องขอขอบคุณอ่าวิวพ้อยรีสอร์ทเนาะเกาะเต่าที่ทำให้เราได้แบบ มีความสุขกับการเที่ยวครั้งนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่มุกที่แบบพาเที่ยวรอบเกาะเต่าเลย แล้วก็ตอนนี้ขึ้นเรือถึงฝั่งเรียบร้อยกำลังจะเดินทางเข้ากรุงเทพเป็นเวลาประมาณตีห้าน่าจะถึงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอะไรเงี้ยทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของหลิว Channel เนาะหรือว่าติดตาม ไอ จี หลิวอยากจะมาพูดคุยอะไรกันก็ได้เนาะแบบว่าเออการเดินทางเป็นยังไง ที่พักเป็นยังไงบ้าง อาหารเป็นยังไงบ้าง เออต้องบอกว่าอาหารที่วิวพอยต์คือดีมากแบบ อาหารเช้าคือแบบดีจริง ๆ ประทับใจมาก อร่อยมาก แล้วก็แบบอาหารเย็นอาหารบุฟเฟ่ต์คือแบบ perfect มาก แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าหลิวจะพาไปทำอะไรไปที่ไหนอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย